Watch Repair Service วันนี้ขอนำเสนอนาฬิกาแฟชั่นแบรนด์เนม2เรือนนะครับที่ลูกค้าส่งมา service เปลี่ยนถ่าน ซึ่งได้แก่นาฬิกาแบรนด์ GLAM ROCK และแบรนด์ Tendence นะครับซึ่งทั้งสองเรือนนี้นะครับเจ้าของเป็นคนคนเดียวกันนะฮะแต่ไม่ได้รอรับภายในวันนี้นะครับแต่จะขอจะมารับนาฬิกาในวันถัดไปนะครับ งานแฟชั่นแบรนด์เนมแต่ว่าผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ Swiss made นะครับสองเรือนนี้นะก็ต้องใช้ความประณีตเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าฝาหลังเป็นแบบ ขันน็อตนะฮะ ขันสกรู4ตัวนะฮะ ส่วน GLAM ROCK นี่จะเป็นขันสกรู8ตัวนะครับ ต้องค่อยๆขันออกมาแล้วก็ล้างน็อตด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งสกปรกอาจจะเข้าไปติดที่ รูน็อตได้นะครับ เมื่อใส่กลับเข้าไปใหม่อาจจะทำให้นาฬิกามีอาการน้ำเข้านะ ต้องระวังเรื่องนี้แล้วก็ซีลยาง ต้องระวังเป็นอย่างดีเลยนะฮะ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ นาฬิกาเดินเที่ยงตรงแล้วก็เราได้ทำการปรับเทียบเวลาใหม่ให้ด้วยนะฮะ สำหรับ GLAM ROCK มาดูภาพความสวยงามของนาฬิกากันนะฮะสำหรับ GLAM ROCK เรือนนี้นะครับเป็นแม่ยมเป็นแบบจำปาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเรือนค่อนข้างจะมีขนาดที่ใหญ่พอดีมือนะครับ สวยงามและสายก็สวยด้วยนะฮะ เป็น signature ของนาฬิกาเรือนนี้เลยนะฮะ ซึ่ง การบำรุงรักษานาฬิการะบบควอตซ์นะครับ ควรจะเปลี่ยนถ่านทุกๆ 2 ปีนะครับ แล้วก็ควรจะล้างเครื่องทุกๆ 4 ปีครั้งนะครับ หรือ ครั้งที่ 2 ของการเปลี่ยนถ่านนะครับ ควรจะล้างเครื่อง 1 ครั้งนะครับ และนี่ก็เป็นอีกเรือนนะครับ ในแบรนด์ Tendence นะครับ ซึ่งเรือนนี้ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ใช้ Japan Move นะครับ Japan Movement เป็นงานญี่ปุ่นแต่ว่าทำออกมาค่อนข้างจะ เนียน ปราณีตเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะฮะที่ฝาหลัง และหากท่านใดนะครับสนใจงาน service จาก Modify Watch สามารถส่งงานมาทำได้ที่เพจ Modify Watch Company Limited และเว็บไซต์ olis.com ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ
I want shop, shop, shop.